ตัดภาพมาดูโมชิกันบ้าง โมชิต้องสู้เขา สู้เขาหน่อย โมชิ โอ้โห โมชิมี มีอะไร โอ้ โดดยิง แดงแดงให้ไปเยอะ เอาไปที่เบ้าตาซ้ายเบ้าตาถลน ยิงยังไงปักไอวอไอวอมีเจ็ด มาช่วยยิงทำไปก่อน ไอวอมีเจ็ดแล้ว
Quadra kill.
สกายเลอร์แล้วยิง ดาวไปอีกหนึ่งดาวไปอีกหนึ่งโอ้โห เอาจัดนะพี่มิดพี่มิดยิงโมชิมาเหมือนกัน เอาดิ มาดิ โมชิ โมชิ มาดิ โมชิยิงเอ็กซิสยังไง เนี่ยโมชิบอกขอญาตขออีฟแป๊บพันยา ขอญาตพันยาแป๊บนึงแล้วกันนะเอ็กซิสบอกยิงกันไปเลยครับ กูไม่เกี่ยว โมชิอีกแล้ว โมชิเอายารีนาไปสองมาโมชิเจอลิมิตหน่อย เจอลิมิตหน่อย ด้านบน ด้านบนยิงกันเราไม่ดู เราดูสไนปั๊บ ออกัสแตกพ่ายครับพี่มิดคนเดียวครับ โอ้โหแบบนี้ สี่แปดคนนะครบครบโอ้ยอย่างนี้มัน ชอบมากเลย ชอบมากเลยครับแบบเนี้ย คือไม่ต้องเขาคือ เหมือนแข่งอะเหมือนแข่งเลยเหมือนแข่งเลยแล้ว feel แข่งก็จะแบบนี้เลยคนดู หรือต้นเกมก็จะแบบเมืองใครเมืองมันนะ นะ feel นั้นครับต้นเกมก็จะแบบแบบเมืองใครเมืองมันอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบเดินเกมอาปะทะเอาอย่างเงี้ยแข่งอะ feel แข่งแย่แบบนี้เลย แต่ถ้ายิงกันเยอะนี่ก็จะเป็นอารมณ์แบบช่วงท้ายๆของการแข่งขันอะไรเงี้ยแบบคะแนนมันห่างแล้วก็ต้องเอา kill ล่า kill อะไรเงี้ยครับ ฝั่งนี้เมจิกครับ ของจัดมินนะมีการขับรถมาป่วนอยู่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เรียบร้อยครับตรงนี้น็อกดาวน์ไปครับ หายไปหนึ่งแล้วสำหรับหน้าจอยบอยครับ โดนใบไปด้วยครับตรงนี้ครับดาวไปอีกหนึ่งครับอาร์ตแฟนหายก็โดนยิงล่วงไปโอ้เหลือคนเดียวครับ ดิเฟอร์ครับไม่น่ารอดแล้วครับแบบนี้จบสิบสองเลยครับจอยบอยโดนเมจิกเก็บไปหมดเลยทั้งทีมสี่ kill ครับเมจิก <coughs> ตรงนี้ก็ รู้หรือเปล่าครับว่าอาเพศกำลังจะมาเยือน เดี๋ยวแต่เอ็กน่าจะจัดแบบเต็มเครื่องให้เลยหรือเปล่า อ้าว ยู ที เอส ไม่ไม่ทันได้เตรียมใจครับโดนสกายเลอร์เจาะยิงปักได้ทัน ต้องเล่นลูกโอโดนบาเลตยังไงปาแฟตฟีดต้องเข้าแล้วต้องเอาปืนลูกโอ้โดนบาเลตเจ็บมาก ขอบคุณ support นะขอบคุณครับบาเลตยังไงบาเลตยิงได้แล้วระเบิดมาเรียบร้อยน็อกดาวน์ครับโอ้ แผนดีอยู่นะสำหรับเดลต้าเอ็กครับแต่ว่าแม่เขารู้ครับว่ามีคน จะมาครับสำหรับมังกรนะดักเหลี่ยมอยู่แล้วครับตรงนี้ ที่อื่นก็ไม่มีการปะทะอะไรกันทั้งสิ้นนะ ไม่แดงเถือก ให้เฮเว่นเต็มหัวเลยครับลมทั้งยืนนะ โอ้มังกรเล่นต่อเลยไหมครับเอาไดมอนด์มาอีกครับเขาหลังแล้วยิงเหมือนจะยิงไนกี้ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ โอ้โห โอ้โหโดนบาเลตอีกยังไงระเบิดมาโอ้โหแล้วแม่นจัดเลยระเบิดดอกนี้ฝั่งข้างล่างนี้ยังไงฮะ พยายามดึงหรือเปล่าดึงได้ด้วยครับดึงได้ด้วยแล้วเอาแต่เนมฮอตพลาดครับอ้าวเอาบุญเจมโอ้โหพลาดครับโอ้โหโดนพิษของกองไฟครับเลือดรีเร็วจัดนะ โอ้เลือดเด้งเร็วจัดครับ โอ้โหยังกับ โอ้โหเลือดเด้งเร็วมากคือประมาทไม่ได้เลยนะผมจะบอกให้แพทกองไฟเนี่ย คือเห็นเขาดาวเห็นเขาเจ็บเห็นเขาเพิ่งชุบมาจะไปชาร์จเขาวิ่งวิ่งไปนี่เลือดเขาเต็มแล้วนะสองร้อยนะ แพทนี้น่ากลัวนะผมบอกให้กองไฟ โอ้อันตรายครับกองไฟอันตรายอะ นาฬิกานี่ไม่น่าจะมีคนใช้แล้วชั่วโมงนี้ ไม่มีแค่กองไฟแล้วก็ airdrop อะ
Triple kill.
โอ้โห
Triple kill.
แล้วโอ้โหไนกี้ครับโอ้โห ทุกอย่างมันมันดีอยู่แล้วครับโอ้โหมันน่าชนะนะ แล้วยิงยิง ยิงโอ้โหเจ็ดร้อยพันยาใหญ่ไม่ได้พัน ยาใหญ่ไม่ได้พัน
Double kill.
เก็บคิวรัวๆครับตรงนี้เดลต้าเอ็กก็เกือบจะดีครับ เกือบจะดีแต่ก็ไม่ดีอะ เมจิกมันจะเสียสองหรือเปล่าไม่เสียแปดคิวไปแล้วครับเมจิก มาแบบตึงๆอะตรงนี้เก็บไปสองตีแล้วนะเมจิกครับเก็บ เอส ทู เจ แล้วเออเก็บจอยบอยแล้วก็ เอช ทู เจ อะ จบออกไป เอช ทู เจ กับจอยบอยสิบเอ็ด สิบสองเลย
ส่งให้เป็นกำลังใจครับ
โอ้ยดาวหนึ่งครับตรงนี้ ขอบคุณเจ็ดสิบห้าดาวว่าความรู้สึกของวันนี้ครับส่งให้เป็นกำลังใจครับขอบคุณครับ ยิงได้ครับ ยิงกันอยู่ครับผมนะ เอ เอ กับทางด้านของ ซี จี กับระเบิดรอแล้วครับตรงนี้ โอ้โหดาวอีกหนึ่งครั้งครับออนไฟโอ้โหโฟโลให้แดงๆ แต่ยังเข้าทำไม่ได้นะเนี่ยเปิดกองไฟมาเลือดรีเร็วมากลิทแมนมาแล้วยิงครับดาวไปหนึ่ง ออนมอหนีเลยครับตรงนี้ หมอเปิดกองไฟแล้วก็นอนนะตรงนี้ โอ้เอเอครับเอมาแบบดุดัน เค แอล จี ไปยิงมาได้เหมือนกันนะโอ้ เค แอล จี บวกกันนะ จี ดี เอส นะ จี ดี เอส ดาวไปหนึ่งแล้วดึงได้ครับ เข้ามาลูดแล้วนะโอ้โหสก้าน็อกดาวไปแล้วเหมือนจะเหลือคนเดียวครับโอ เค แอล จี เกมนี้ไม่ดีแล้วแปลกๆเอ้าหรือว่า โอ้เอาเอาเอามิเน่น็อกดาวไปดึงได้นะโอ้ เค แอล จี ก็ยังดึงโอซาก้ามาได้อีกนะ โอ้แข็งจัด โอซาก้าว่าไงนั่งปากไอวอลอยู่นั่งปากไอวอลอยู่โอซาก้าไม่อยากเล่นครับ เนี่ยไม่เล่นนะใช้กองไฟก่อนนะรีเลือดตัวเองขึ้นมาก่อนโดนใบครับโดนทุกอย่างเอ้าตรงนี้มีน็อกดาวน์อย่าบอกนะว่าพลิกกลับมา มันจะเกินไปนะวันมอล่วงไปตรงนี้ วันมอโดนเก็บไปครับ แล้วลิสแมนนะโดนแคทเปอร์ยิงไปเหมือนกันอุ้ยเคลจียังแข็งนะตรงนี้ อุ้ยโอ้โหจากจะแพ้โดนใบแล้วใบอีกแล้วเรียบร้อยโอ้โหเวอร์จัด
Triple kill.
ต้องชมออสการ์เลยจังหวะชุบนะโอ้โห เวอร์เวอร์เวอร์ช็อตนี้เวอร์เลย เหลือสองคนแล้วลงมาด้านล่างครับตรงนี้เมจิกครับได้มาแปด kill ยิงล่วงไปครับออกัส
Quadra kill.
ไม่รอดนะ เขาคิวไปยิงโค้งมาได้เหมือนกันนะตรงนี้ โดดมาแล้วคาวเบนนะโดนยิงล่วงไปฮะ โดนเก็บไปเลยครับเมจิกดันเข้ามาตีผมบอกได้ได้จุดนี้ก็สวยอยู่ฮะแต่อารีนาเขาดักรออยู่แล้วครับ ซีจีจบไปแล้วครับที่แปด ของไฟวันนี้เท่าไหร่อ่ะโอ้เยอะมากเด้ง อี พี ด้วยอ่ะ อย่างอย่างอย่างเกรียนเลยอ่ะ เอาแล้วอ้าว เซเลฟไปโดน เอ็ม เก้า ตัวเองอะ ตอนนี้เหลือสมิงคนเดียวสมิงโดนยิงหลังมาสมิงยังไงไอวอลเหลือหนึ่ง ไอวอลเหลือหนึ่งเข้าตู้ขออนุญาตเข้าตู้ชุบหนึ่งชุบสองชุบสามโอ้โหนิดเดียวครับ จังหวะจังหวะนิดเดียวจริงๆนะฟรีไฟนะ เดลต้าเอ็กยังไงเข้ามาแล้วยิงกด พี่เทียมได้มาห้า kill อะลงกัน
Double kill.
เดี๋ยวได้ยูเทียนน็อกดาวไปดึงได้นะเจ็ดเตี้ยตรงนี้คาเว่นก็ไม่รอดนะน่าโดนอีวอสเซิร์งมาครับผมนะ อีวอสได้มาหนึ่ง kill ครับ ไต่ขอบมาเลย เค แอล จี เหมือนจะชุบมาหมดแล้วครับผมนะแต่ก็ลำบากอยู่ครับลำบากตากตำโอซาก้าเพิ่งจะเกิดด้วยฮะ <coughs> ของไฟมันดียังไงครับเลื่อนมันเด้งเร็วครับ เร็วแรงเรื่องลบบวก อี พี ด้วยนะใช้คู่กับจัสตินก็น่าจะแบบได้เรื่องได้ราวอยู่อะ สามคิวอีวอส
Triple kill.
เห็นเลยว่าไปยิงกันได้ครับผมนะแปดคิวไปแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเอ็กจบไปเลยที่เจ็ดฮะ อ่ะ ฝั่งนี้ว่าไงเคโอโร วิ่งมาแล้วหลังอ้าวไม่เห็น เหลือกี่คนนะ เอ เอ เหลือสองคนหอยสังโดดยิงโชว์ไปหนึ่งทีแล้วโอ้โหออสการ์ปิดออสการ์นี่เล่นดีขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ โอ้ร้อยดาวกูใหม่ขอบคุณครับ เคโอโรมีการยังไงเนียนเนียนอยู่เนียนเนียนอยู่ครับเลลิมิตไปยิงเซเลอร์ไปได้นะแต่ชุบได้นะแล้วพี่โลก็ปาระเบิดมาแม่นๆเลยโอ้พี่โลปาระเบิดดีจัด โอ้โหแล้วยังไงพี่โลเขาจะฝืนเล่นเหรอ แล้วไปโอ้โหพี่โลหิวคิวพยายามจะเอาคิวครับ เอาเขาชุบเฉยเลยครับเพราะโปเตเต้ยิงช่วยมาครับโอ้โหแล้วตัวที่ฝืนมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วย เค โอ จี จบที่หกไปแล้ว โอ้ยโวตฝั่งนู้นเคลียร์เตียนจัดเลยนะ โอ้ยโวตเล่นเคลียร์ดีจัดเลยครับโอ้โหรอนในวงแล้วครับเอจบห้าไปแล้วโปเตเต้เก็บไปได้ครับ เอาแล้วครับวงมาแล้วครับโอ้โหแล้วเหลือกันสี่ทีมนะเหลือทางด้านเทมครับเบอร์เจ็ดเบอร์สิบเอ็ดเป็นเมจิกเบอร์ห้าเป็นเอลีน่าแล้วก็เบอร์สามเป็นอีวอตอะ แคทเปอร์น็อกดาวน์ไป ทางด้านของเซเลฟก็ล่วงไปเหลือทางด้านนิกกี้คนเดียวครับสำหรับเทม นิกกี้โดนปาดยิงมาน็อกดาวน์แตกเลยครับผมนะหายทั้งทีมครับเทมมาเหลือสามทีมนะ ตรงนี้ครับเมจิกเหลือนะเอ็กซิสครับเอาเดอะคูดล่วงเฉยเลยครับโล่งจัดนะเดอะคูด มันโล่งเกินขออนุญาตสับ สับมาดวนโมชิโมชิดวนดวนลิมิตไกเลอร์ไปเลือดไม่เต็มด้วยฮะแต่หัวใจมันใหญ่กว่าตับขออนุญาตขออนุญาตซูมขออนุญาตเลยครับ ตัดภาพมาดูโมชิกันบ้าง โมชิต้องสู้เขาสู้เขาหน่อยโมชิโอ้โหโมชิมีมีอะไรโอ้โดดยิงแดงแดงให้ไปเยอะ เอาไปที่เบ้าตาซ้ายเบ้าตาถลนยิงยังไงปักไอวอไอวอมีเจ็ด มาช่วยยิงทำไปก่อนไอวอมีเจ็ดแล้วสกายเลอร์แล้วยิงดาวไปอีกหนึ่งดาวไปอีกหนึ่งโอ้โหเอาจัดนะพี่มิดพี่มิดยิงโมชิมาเหมือนกันเอาดิมาดิโมชิโมชิมาดิโมชิยิงเอ็กซิสยังไง เนี่ยโมชิบอกขอยัดขออีฟแป๊บพันยาขอยัดพันยาแป๊บนึงแล้วกันนะเอ็กซิสบอกยิงกันไปเลยครับกูไม่เกี่ยว โมชิอีกแล้วโมชิเอายาริน่าไปสองมาโมชิเจอลิมิตหน่อยเจอลิมิตหน่อยด้านบนด้านบนยิงกันเราไม่ดูเราดูสไนปั๊บออกัสแตกพ่ายครับพี่มิดคนเดียวครับโอ้โหแบบนี้เอาอย่าบอกว่าเมอ้าวอย่าบอกนะว่าโอ้โหเจ็บเจ็บมากเจ็บจริงๆเรียบร้อยโอ้โหเอาจัดเลยอะอีโวต อีโวตอย่างเถื่อนนะคุณแล้วทำไปทำไปน่าจบสามครับ แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสามหนึ่งอะเอ็กซิสจะบอกได้เลยว่าถ้าได้ช็อตนี้นี่ ผมบอกให้เลยว่า ค่าตัวเพิ่มเลยนะ ค่าตัวเพิ่มเลยนะปกติได้เดือนละสองพันนะเป็นเดือนละสองพันสองครับผม บ้าบอก นักแข่งอะไรได้เดือนสองพัน ให้ตายเถอะ เรียบร้อยจบไปเมจิกจบที่สองไป